มาต่อกันที่นักร้องชื่อดังอย่างแพท พาวเวอร์แพทนะคะที่ได้ออกมาอัปเดตอาการหลังผ่าตัดใหญ่ค่ะเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้ดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ทำเอาแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากเลยนะคะหลังนักร้องหนุ่มแพท พาวเวอร์แพทเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ไปเมื่อ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาจากอาการป่วยหมอนรองกระดูกคอเสื่อมกดทับเส้นประสาทค่ะส่งผลให้มือขวาเนี่ยมีอาการชานะคะล่าสุดแพทได้อัปเดตอาการนะคะบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะแต่ก็เจอกระดูกเสื่อมอีกสองซี่ซึ่งยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะสาเหตุเนี่ยก็เกิดจากการวาดรูปเป็นเวลานานก้มๆเงยๆบ่อยตั้งแต่ช่วงที่อยู่ในเรือนจำแล้วค่ะและอาการก็กำเริบมาร่วมสองปีแล้วด้วยแต่ว่าไม่รู้ตัวตกใจเหมือนกันตอนที่หมอบอกว่าจะเป็นอัมพาตได้นะคะเพราะว่าไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้ซึ่งตอนนี้ต้องระวังตัวมากขึ้นห้ามโยกหัวแรงแล้วก็ไม่ทำกิจกรรมที่เสี่ยงค่ะโดยการผ่าตัดยังส่งผลข้างเคียงถึงเส้นเสียงด้วยนะคะก็ยอมรับว่ากังวลเรื่องการกลับมาร้องเพลงเลยยังไม่กล้าที่จะฝึกการร้องเพลงแบบเต็มเสียงค่ะส่วนแขนขวาตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะคะมีช่วงคอที่ทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เรื่องวาดรูปก็เลยต้องงดไปก่อนจนกว่าอาการจะดีขึ้นค่ะ
หลังจากผ่าตัดแล้วก็ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับได้ไปให้คุณหมอตรวจดูแผลที่บริเวณคอนะฮะคุณหมอก็ถามอาการเรารวมถึงฟังเสียงเราคุณหมอบอกว่ามีแนวโน้มที่ดีความกังวลที่จะกลับมาร้องเพลงไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้นไม่คิดว่าจะจะส่งผลถึงขนาดนี้ซึ่งจริงๆแล้วคุณหมอก็บอกว่าอายุขนาดเราเนี่ยมีหลายเคสที่เป็นไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะฝากทุกคนให้ดูแลร่างกายตัวเองด้วย
โดยหนุ่มแพทยังบอกอีกนะคะว่ากำลังจะมีโปรเจกต์พิเศษช่วงปลายปีนี้ค่ะกับ Power Pat ยี่สิบสอง งานแฟนมิทติ้งในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสอง ปีโดยจะนำเพลงจากอัลบั้มแรกนะคะกลับมาทำใหม่พร้อมกับมีเซอร์ไพรส์โชว์จัดเต็มแน่นอนค่ะก็ฝากให้แฟนๆเนี่ยรอติดตามกันอีกทีค่ะ